หาวหันมันยินสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้ทุกคน พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้แม่น Aioaot สิเฮ็ดก้อยปลากินนี่ ตัวปลานิลก็ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยปลาอยู่หน้าเขื่อนน้ำอูหานี่ ตัวหนึ่ง สามสี่ โลก็มีคักสุดพี่น้องเอ้ยก็ผ่านมาก็บ่เคยเห็นปลานิลใหญ่จั่นนี้จักเทื่อ ก็มาเห็นอยู่พี่แล้วนี่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าพี่น้องเอ้ยตัวหนึ่ง สามสี่ โลสองโลขึ้นเมื่อ สามสี่ โลขึ้นมาคักสุดนี่เดี๋ยวนี้สิเฮ็ดก้อยปลาแบบอันไตลำกินซิ้นพี่น้องเอ้ย มาลองเบิ่งนำกันได้ว่าสิเป็นแนวใดว่าก้อยปลาแบบไตลำของ Aioaot หั้นเป็นแนวใดหั้นนะ เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็อันลืบเอาแต่ชิ้นมันหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บางคนก็เอาหนังมันออกบางคนก็บ่เอาออก Aioaot นี่บ่เอาออกเด้อพี่น้องเอ้ยเอาออกนี่มันจะบ่งามใส่ทั้งหนังนี่แหละยำมันจั่งแซ่บจั่งคัก เสียงตึกพี่น้อย นี่เฮ็ดก้อยปลานิลเห็นแค่ไหนเลยซอยเอาเป็นเดือบเป็นเดือบแล้ว เสียงบ่เสียงน่ะพี่น้อย เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็ซอยเป็นตอนเป็นตอนเป็นคำเป็นคำนะพี่น้อย แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะซอยตอนหนาตอนบางก็เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็ซอยพอดีคำนั่นแหละจั่งคักน่ะพี่น้อยเสียงตึกอันไหนเฮ็ดก้อยปลานิลไม่ได้เสียงแต่เสียงว่าพี่น้อย เดี๋ยวนี้ก็ใส่ถ้วยพี่น้อยแล้วก็ใส่น้ำส้มแดงในสูตรไตลำของ Aioaot แม่นใส่น้ำส้มแดงน่ะจั่งแม่นใส่ใส่ส้มมะนาวหรือว่าส้มอื่นนี่จะบ่แม่นเนาะสูตรไตลำแท้ๆก็แม่นใส่น้ำส้มแดงเนาะพี่น้อยแต่ละเรือนก็จะมีเนาะน้ำส้มแดงนี่แล้วก็ไข่แม่นเอามะกอใส่เพราะว่ามันไอหอม มะกอสามหน่วยพี่น้อยใส่น้ำส้มแดงแล้วก็ใส่มะกอกสูตรไตลำแม่นใส่น้ำส้มแดงเนาะพี่น้อยวันนี้แหละมันเป็นสูตรไตลำนะ เดี๋ยวนี้ Aioaot ก็ นวดๆให้อันน้ำส้มแดงกับมะกอกหั้นเข้ากัน ใส่ตัวปลาหั้น นวดไปนวดให้มัน แบบว่าแช่มันไว้นะเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้หั้นมันแช่น้ำส้มแดงกับมะกอกหั้นให้มันนั่นชิ้นตัวปลาขาก้าวให้มันหั่นให้ชิ้นปลาหั่นหั่นหั้นนะ ให้มันขาคาวหั้นนะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮ็ดเมนูก้อยปลานี่ขาดบ่ได้ก็คือแม่น มักปีมักตองหั้นแหละเนาะซอยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยตอนใหญ่แท้ใหญ่ว่าฟ้าวๆไวๆสูตรไตลำของเราก็แม่นใส่มักปีนี่แหละพี่น้องเนาะ พี่น้องเอ้ยสำหรับชิ้นตัวปลาที่ Aioaot อั่น คั้นน้ำส้มแดง หรือว่าน้ำส้มหน่อไม้น้ำมะกอกหั้นนะเดี๋ยวนี้หั้นมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเราคั้นเราแช่ไว้มันก็จะอั่นหั่นๆชิ้นตัวปลาหั้นก็จะหั่น จะงามจั่งนี้แหละพี่น้องเอ้ยเสียงตึกพี่น้องเอ้ย ขั้นตอนต่อไปก็เกียมแต่จะปรุงเท่าใดพี่น้อย เดี๋ยวนี้ก็ใส่อั่นมักปีซอยมักตองซอยหั้น เสียงตึกพี่น้อยมักตองก็หลายแท้หลายว่า เครื่องหอมที่ Aioaot ใส่ก็แม่นมีแต่หอมลาบก้านกำหอมเต้าหั้นแหละเนาะ แล้วก็แม่น ฟักแฟวหอมไผ่หั้นนี่หอมลาบก็มีสองชนิดก้านกำก็มีสองชนิด ชนิดหนึ่งก้านกำชนิดหนึ่งบ่กำหั้นนะ หอมมีหอมเต้าแล้วก็หอมไผ่เนาะพี่น้องเอ้ยเสียงตึกได้จะบ่เห็นตัวปลาแล้วเสียงแต่เสียงว่า ให้ก็แม่นใส่เกลือแป้งนัวมื้ออัดป่น เสียงตึกพี่น้อยนี่ จะบ่เห็นตอนปลาแล้วเสียงบ่เสียงน่ะเห็นแต่อั่นเจียงหอมแท้ พี่น้องเอ้ย ข้างในก็เลี้ยวแล้วเด้ นวดเข้ากันเรียบร้อยแล้ว จิ้มเบิ่งแล้วแม่นเอือดแม่นเกลือแล้ว เสียงมาเสียงหน้าเด้ ให้หอมน้ำส้มแดงขึ้นมาตึงๆมาได้ เสียงมาเสียงหน้าพี่น้องเอ้ย มาเนอะกินก้อยปลาสูตรไต๋ดำนำไอ้โอน่ะนี่ ก็ว่าไปก็น้ำสลายเอาแล้ว อีกินน้ำไม้เสียงมาเสียงหน้าให้กินซ้ำ สูตรไต๋ดำก็แม่นใส่น้ำส้มแดงน้ำส้มหน่อไม้หกดอกพี่น้องเอ้ย จังแม่นสูตรไต๋ดำนะ มาเนอะพี่น้องเนอะ ข้างในน่ะกินข้าวนำไอ้โอน่ะ เสียงมาเสียงหน้าเด้ อันถ้วยแกงก็เสียงตึก อันจานก็เสียงแต่เสียงว่า งอนมางอนนะเด้ คักตึก อันมีก้อยปลา แล้วก็แกงกะโหลปลาแกงหัวปลา แล้วก็อันนี้ก็น้ำแกงน้ำซุปเนาะ ฟักกับก็มีอันมะปุ่ม ก็หอมลาบหอมเต้าอันตึม เสียงมาเสียงน่ะพี่น้องเอ้ยมาเนอะ
เยอะพี่น้องมาเนอะกินข้าวแม่โอ้น่ะเด้ คือฮู้เหรอเด้กินอันก้อยปลา ก้อยปลาสูตรไต๋ดำสูตรโบราณสูตรดั้งเดิม ไอ้ป้อแม่เคยเฮ็ดสู่กินใน ก้อยปลาใส่น้ำส้มแดงใน ทำข้างในนี่ก็มีผักกับอัน ผักหอมเต้าหอมลาบการกามัน พาลมเป็นวงบองอยู่ อันนี้มัน มะปุ่ม กับก้อยปลา อืม คักตึกพี่น้อง ก็รู้มันแกงสับปะรด กินแบบโบราณ อืม คักตึก น้ำตาเจ็บตึก อืม สุดยอด เจ็บตึกพี่น้องเอ้ยมาเนอะ ครับข้างน่ะ มื้อนี้ก็ฟ้าฝนฟ้าฝนน้อยนึงแล้วก็ ฟ้าหลังฝนนั่นเบิ่งนี่เป็นบดๆอยู่ตั้งหลังอะ ฟ้าลมบองๆน่ะ มันมาค่อยปิวเย็บไปแล้วว่าพี่น้อย คักตึกอันมะปูไม่ได้เฮาเฮากินดิบมันจะแขนก้อนี่พอดีคัก แขนก้าวขาก้าว นี่ก้อยปลา อืมครับอืม อืม เป็นหมดเป็นเป็น ก็รูปปลากันนี่พี่น้อง อืม แต่ปลาก็แกงสมารสคักตึกหันดีตึก น้ำซุป ฟ้าลมเย็นซอยๆ ฟ้าหลังฝนฟ้า ฟ้าตอนหัวค่ำ นี่ตอนตกปลา คักตึก อืม หอมน้ำส้มแดง อืมคักตึกพี่น้อง กินง่อยปลายจาน เสียงเสียงเนาะ ฟ้าลมหนาวซอยๆเย็นซอยๆอยู่หนาวเข้ามาแล้ว คักตึกพี่น้อย อืม หอมหอมไผ่ อันก้อยปลาแบบลาวๆแม่น ใส่หัวสิไคร้บ่แล้วก็ใส่ปลาแดก ใส่มะนาว แต่ว่าสูตรแบบไต๋ดำไอ้โอ้ไอ้พ่อไอ้แม่เคยเฮ็ดกินเด้เคยพาเฮ็ดกินแม่นน้ำส้มแดง นั่นแถวน้ำส้มแดงก็เอือดเกลือแป้งนัวหอมลาบหอมเต้าหอมเต้าหอมไฟ มะตอง คักตึกนี่มานี่ก็หวานซุยๆ อืม ครับ อืม ถ้วยแกงถ้วยแกงก็เอาหวังไม่สร้างเฮ็ด เสียงจับพี่น้อย <laughs> อืม พี่น้องไปเอาน้ำมากิน โอ้ยตายแล้วผมครอบไปแล้วทำอยู่ปลายจานน่ะตกจานจับตึงสัตว์จังเดียวไอ้ล้มจองอีกเจอหนึ่งจังเดียวแล้วเกมหนังก่อยไปมาอีกการมันจะเข็นก็ขัดตึกพี่น้องพักลมบองบองอยู่น่ะอืมเช้าซอยบรรยากาศน้ำแกงก็ลูกปลาสามารถอืมแกงปลากันนี่ตอนปลาอืมคักตึกปลานิ่นกับยาแต่ยาว่ากะปี้แน่อยู่หน้าเขื่อนอูน้ำอูแน่อืมพอลมหนาวแล้วพี่น้องยามนี้ได้กินเอแล้วอันนี้น่ะภาษาลาวก็อาคาหั่นเราบ่อาจสื่อเห็นซะว่านะเราบ่อาจสื่อเลยตัวปลาแม่นงาสามักปีมักปีแม่นงาตุเครื่องหอมมันอันนี้มันว่าจะอะไรปะจิปะตอขนาดนี้ล่ะปะจิปะตอนะหูเอบ่หูเออืมผมอยากกินบรรยากาศตั้งดังครับนี่มาปิดปิด คัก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  อืม อืม กินปืนตองตุปลากันนี่ อืม อ่าขัดตึก เอาหันมาเยอะนะพ่อแม่พี่น้องนะอย่าว่าขึ้นนี่ขึ้นนั่นนะหักแป้งไอ้หนูกันนะ จับตึก งำหอนะ ก็ไลค์ก็แชร์ให้โอ้ยนะ นอนอีกนอนสาวๆอยู่ อ่า อ่า คอยติดตามคลิปต่อไปนะพี่น้องนะโอ้ก็กินอาหารหวานๆพื้นบ้านนี้แหละ